สวัสดีครับวิดีโอชุดที่ สาม จะเป็นการอธิบายรายละเอียดการทำงานของ Pacemaker วิดีโอชุดนี้อาจจะมีคำวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้องมากเพิ่มขึ้น แต่ก็ผมจะพยายามใช้ภาษาง่ายๆ แบบชาวบ้านชาวบ้านจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เริ่มเลยนะครับ Pacemaker ทั่วไปตามที่ผมอธิบายในคลิปที่ หนึ่ง หรือ สอง เนี่ย ทั่วไปก็จะแบ่งเป็น สอง ชนิดคือ traditional pacemaker กับ leadless pacemaker traditional pacemaker ก็ประเภทเรียกว่าต้องใช้ lead หรือสายนะครับ lead หรือสายสอดเข้าไปในหัวใจเอ่อ leadless pacemaker ชื่อก็บอกแล้วว่าไม่ต้องใช้สายคือ implant เข้ามาในหัวใจโดยตรงเลยนะครับ วิดีโอชุดนี้ผมจะพูดเฉพาะถึงไอ้ traditional pacemaker หรือ pacer ก็อย่างที่โชว์ก็มี สาม แบบนะครับ คือแบบ single chamber ใช้ หนึ่ง สาย dual chamber ใช้ สอง สาย หนึ่ง สอง แล้วก็ประเภทนี้เขาเรียกว่า ซี อาร์ ที หรือ biventricular pacer ใช้ สาม สายนะครับ ก่อนอื่นผมจะพูดคำว่า pacer เนี่ยกับ pacemaker เนี่ยความหมายเหมือนกันนะครับ pacer หรือ pacemaker ผมอาจจะใช้แบบ interchangeable ความหมายเหมือนกันนะครับ ในที่ทำงานบริษัทเนี่ยคนส่วนใหญ่จะใช้คำว่า pacer นะครับ Pacemaker เนี่ยจะประกอบด้วยไทเทเนียมเคสตัวนี้เป็นไทเทเนียมเคสไทเทเนียมเนี่ยเป็นโลหะที่ไม่ขึ้นสนิมอยู่ในร่างกายได้นาน ร่างกายจะไม่ reject ไทเทเนียม ภายใน pacer จะประกอบด้วยแบตเตอรี่ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใน electronic circuit electronic circuit เราเรียกว่า hybrid electronic circuit เรียกสั้นๆว่า hybrid ที่เรียกว่า hybrid เพราะว่า hybrid แปลว่าของหลายๆอย่างมารวมกัน เพราะว่า electronic circuit เนี่ยก็จะประกอบด้วย resistor capacitor แล้วก็พวกไอ้ integrated circuit chip เพราะฉะนั้นภาษาในที่เราใช้กันในที่ทำงานก็คือ hybrid นะครับก็หมายถึง electronic circuit ส่วนตรงนี้ก็คือ header เป็นตัวสำหรับ connect lead นี่คือ lead หรือสายอะ connect เข้ามาใน header เพื่อเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าจาก pacer ไปกระตุ้นให้หัวใจทำงาน คือเป็นตัวติดต่อไอ้ pacer ติดต่อกับโลกภายนอกนะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับแบตเตอรี่นิดหนึ่ง คือแบตเตอรี่เนี่ยทั่วๆไปเนี่ย capacitor ของแบตเตอรี่จะประมาณหนึ่ง amp hour หมายความว่าถ้า pacer เนี่ยใช้พลังงาน หนึ่ง แอมป์ แบตเตอรี่ก็จะหมดอายุภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่า pacer เนี่ยอยู่ในร่างกายของเอ่อคนไข้ได้ประมาณคนที่เป็นโรคหัวใจได้ร่วม สิบ ปี เพราะว่า pacer ใช้ power น้อยมาก เวลา pace หัวใจเซลล์หัวใจให้ทำงานเนี่ย pacer ใช้แบบ power ในระดับมิลลิแอมป์ มิลลิแอมป์นี่ก็คือเศษหนึ่งส่วนพันแอมป์ เศษหนึ่งส่วนพันแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้น pacer ใช้พลังงานน้อยมากในการ pace ให้เซลล์หัวใจเต้น และทำงานสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกาย ใน อิเล็กทรอนิกส์ circuit เนี่ย circuit ก็ต้องใช้พลังงานเหมือนกันเพื่อ maintain การทำงานของ pacemaker ทั่วๆไป circuit เนี่ยใช้ power ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ในระดับไมโครแอมป์ ไมโครแอมป์เนี่ยก็คือเศษหนึ่งส่วนล้านแอมป์ เศษหนึ่งส่วนล้านแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า pacer เนี่ยใช้พลังงานแบตเตอรี่น้อยมาก pacer ทั่วๆไปถึงอยู่ได้ร่วม สิบ ปีนะครับ เพราะว่าไอ้เวลา pace เนี่ยก็ใช้ระดับมิลลิแอมป์แต่เวลา maintain ทำงานเนี่ยก็ใช้ระดับไมโครแอมป์นะครับ สไลด์นี้ผมจะอธิบายรายละเอียดของ Hybrid Electronic Circuit มากขึ้น คือ Hybrid Electronic Circuit เนี่ยก็เปรียบเหมือนสมองของ Pacer นะครับ สมองของ Pacer เนี่ยจะมีคุณสมบัติหลายอย่าง มี property หลายอย่าง ไอ้ property อันแรกก็คือ control ไอ้ pacing and sensing หมายถึงว่า control ไอ้ pace pacing หมายถึงว่าส่งกระแสไฟฟ้าออกไปให้กระตุ้นให้หัวใจทำงานนะครับ หรือไม่งั้นก็ sensing ว่าหัวใจทำงานเองหรือเปล่า ถ้าหัวใจทำงานเองก็รับกระแสไฟฟ้าเข้ามา แล้วก็ส่งไปให้สมองของ pacer รู้ว่าหัวใจทำงานเอง จะได้ระงับการส่งกระแสไฟฟ้าออกไป เป็นการประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ คุณสมบัติอันที่สองก็คือมีไอ้ อี เอ็ม ไอ band pass filter อี เอ็ม ไอ นี่ก็ย่อมาจากคำว่า Electronic Magnetic Interference หมายถึงคลื่นไอ้อิเล็กทรอนิกส์คลื่นไฟฟ้าคลื่นไฟฟ้าแม่เหล็กเอ่อ pacer เนี่ยใน Hybrid Circuit เนี่ยจะมี Band Pass Filter หมายถึงเครื่องกรองอิเล็กทรอนิกส์ เป็นฟิลเตอร์ กรองไม่ให้คลื่นซึ่ง รบกวนการทำงานของ pacer เข้าไปใน pacer แต่ว่าจะให้คลื่นที่มีระดับตั้งแต่ สามสิบ ถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์ผ่านเข้าไปได้ เฮิรตซ์นี่ก็คือ cycle per second นะครับ cycle per second คือ เฮิรตซ์ คืออย่างไอ้ frequency ของไอ้ cell phone เนี่ย iPhone แบบของ Samsung หรือของ Apple อะไรพวกนี้ frequency มันจะสูงกว่า ห้าร้อย เฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นเขาจะกันในพวกไอ้คลื่นพวกนั้นไม่ให้เข้าไปใน pacer อีก ระดับล่างคลื่นระดับล่างแบบต่ำกว่า สามสิบ เนี่ยเขาก็จะกันไม่ให้เข้าไป เพราะว่าอาจจะมีไอ้เครื่องใช้บางชนิดที่ frequency มันต่ำกว่า สามสิบ เฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นก็ พยายามกันไม่ให้รบกวนการทำงานของ pacer อันนี้เขาเรียกว่า อี เอ็ม ไอ filter นะครับ คุณสมบัติอันที่สาม เรียกว่า rate modulation activity sensor ไออันนี้ค่อนข้างจะสำคัญ เพราะว่า เวลา คนไข้ใส่ pacemaker เข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าอาจจะเป็นคนหนุ่มสาวหน่อยเนี่ย อาจจะออกวิ่งกำลังกาย หรือเล่นบาสเกตบอล หรือ ว่ายน้ำ ร่างกายก็จะ need ไอหัวใจ ให้เต้นเร็วขึ้น เพราะฉะนั้น ไอสมองอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย circuit เนี่ยเขาจะมีตัวเซนเซอร์ว่าตอนนี้ร่างกายทำงานหนักขึ้น วิ่งเร็วขึ้นว่ายน้ำเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นหัวใจต้องเต้นเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะปรับให้ส่งกระแสไฟ ออกไปให้ถี่ขึ้นทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น หรือถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆ ไอ้เซนเซอร์ตัวนี้ก็บอกโอเค ตอนนี้คนไข้นั่งอยู่เฉยๆ หัวใจไม่ทำงานหนักมากก็ส่งไปกระแสไฟออกไปสัก หกสิบ หรือร้อยครั้งต่อนาทีก็พอนะครับ คุณสมบัติอันที่สี่เนี่ย อีกอันหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่า audio or vibratory notifier อันนี้เป็นไอ้เรียกว่าเป็นตัวสัญญาณบอกว่า แบตเตอรี่กำลังจะหมดอายุ คือมันจะเป็นแบบ audio เป็นเสียง beep หรืออาจจะเป็น vibratory หมายถึงความสั่นสะเทือน คือใน circuit เนี่ย มันจะมี ตัวแบบว่าเซนเซอร์เวลา แบตเตอรี่เนี่ยไอ้กำลังจะหมดอายุ ทั่วทั่วไป ก็คงจะประมาณสัก หก เดือนนะครับ แบบว่า พอใกล้ หก เดือนจะหมดอายุเนี่ย ไอ้ ถ้าบางบริษัทเนี่ยเขามี audio notifier คนไข้จะได้ยินเสียงแบบปี๊บปี๊บอะไรทำนองนี้นะครับ แบบว่าอาจจะสักทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือ ชั่วโมงหนึ่งนะครับทำนองนั้น หรือบางบริษัทอาจจะใช้แบบ vibratory notifier แบบทำให้เครื่องสั่นสะเทือนขึ้นมา ก็เหมือนกับไอ้โทรศัพท์ไอ้ไอ้ cell phone iPhone นี่นะครับ แบบว่า เวลาโทรศัพท์เข้ามามือถือของเราเนี่ย เราอาจจะเซตเป็นเสียงดังหรือว่าเป็นความสั่นสะเทือนก็ได้นะครับ มันก็คล้ายๆกัน การทำงานคล้ายๆกันนะครับ อันต่อไปที่ว่าสำคัญก็คือ เอ็ม อาร์ ไอ compatible ไอ้ฟิลเตอร์นะครับ มันมีฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเครื่องกรอง ไม่ให้คลื่นแม่เหล็ก เอ็ม อาร์ ไอ เข้าไปในเครื่อง pacer เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย ความแรงของแม่เหล็กเนี่ย ความแรงของคลื่นแม่เหล็กเนี่ย หน่วยของความแรงเนี่ยเขาเรียกว่าเทสลา สมัยใหม่เนี่ยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ตามที่ผมเข้าใจเนี่ยมันมีสามเป็นสามเทสลาแล้วเครื่องมันค่อนข้างจะ powerful นะครับ แต่ว่าเมื่อสัก สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ทั่วทั่วไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือสองเทสลา ย่อๆก็คือ หนึ่งจุดห้า T หรือ สอง T นะครับเทสลา ทีนี้ คนไข้ก่อนจะเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องปรึกษากับแพทย์หัวใจอยู่แล้วว่าไอ้เครื่องที่เรามีในร่างกายของเราเนี่ยสามารถจะทน ต่อไอ้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดสามเทสลาหรือสองเทสลาก็แล้วแต่ว่าคุณมีเพสเมเกอร์ชนิดไหนในร่างกายนะครับ สไลด์นี้ผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับการทำงานของ Pacemaker เมื่อ implant เข้ามาในร่างกายแล้ว ส่วนใหญ่ Pacemaker ก็จะ implant ใน ทางหัวไหล่ซ้ายประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็สายก็จะใส่เข้ามาตามเส้นเลือดดำเข้ามาในห้องขวาล่างส่วนใหญ่ หรือไม่งั้นก็ห้องขวาบน แล้วแต่คนไข้ชนิดไหน เป็นโรคหัวใจชนิดไหน เมื่อ lead เนี่ย connector อันนี้ จะ ใส่เข้ามาใน header ทั้งข้างบนหรือข้างล่าง แล้วแต่ว่าคนไข้จะต้องการใช้ สายแบบสองสายหรือแบบหนึ่งสายนะครับ แล้วปลายของ connector เนี่ย ก็จะสอดใส่เข้ามาในหัวใจ ตรงนี้นะครับ ไอ้ด้านไอ้ปลายสุดเนี่ยเขาเรียกว่าทิป ก็คือจุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจ่ายกระแสไฟ ทำให้ เซลล์ของกล้ามเนื้อหัวใจเต้น นะครับ ตัวที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า ring หรือว่า proximal ไอ้ไอ้ connector ซึ่งก็อยู่จะอยู่ประมาณตรงนี้ ring ตัวนี้เป็นตัวแบบว่าเป็นตัวเซนเซอร์ ถ้าเกิดหัวใจเนี่ยส่งกระแสไฟออกมาเอง แบบว่าไอ้อันนี้อย่าง เอส เอ node หรือ เอ วี node เนี่ยส่งกระแสไฟออกมาเองทำให้หัวใจเต้นเอง ไอ้ ring sensor ตัวนี้ก็จะรับกระแสไฟเข้าไป รับกระแสไฟจากเซลล์ร่างกายเซลล์ของหัวใจ เสร็จแล้วก็จะเดินทางเข้ามาใน pacemaker เข้ามาในสมองของ pacemaker สมองของ pacemaker เนี่ยก็จะแบบว่ารับรู้ว่าเซลล์กล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยทำงานเอง ก็จะระงับการส่งกระแสไฟออกไป เป็นการประหยัดไฟฟ้าพลังงานไอ้แบตเตอรี่ไปในตัวนะครับส่วนต่อไปเนี่ยผมก็จะอธิบายแบบว่า single chamber pacer เนี่ยต้องการใช้สายหนึ่งสายหรือหนึ่ง lead one lead Pacemaker ชนิดนี้ lead either จะใส่เข้ามาในหัวใจห้องขวาล่างนะครับ ห้องขวาล่าง หรือใส่เข้ามาในห้องขวาบน แล้วแต่ว่าคนไข้เป็นโรคหัวใจชนิดไหน หมอทางทางด้านหัวใจเขาจะวินิจฉัยเองว่าคุณเป็นโรคหัวใจชนิดไหน จะใส่สายเข้ามาห้องบนหรือห้องล่าง แล้วแต่ว่า เอส เอ node จะทำงานหรือเปล่า หรือว่า เอ วี node ไม่จะทำงานหรือเปล่านะฮะตามที่อธิบายในวิดีโอคลิปที่หนึ่งไปแล้วที่ต่อไปก็คือ dual chamber pacer ใช้สองสาย อัน pacer ชนิดนี้ lead สอง lead อันหนึ่งก็ตามที่บอกนะครับ เข้ามาทางห้องขวาล่าง อีกอันหนึ่งก็คือเข้ามาทางห้องขวาบนนะฮะอันนี้ก็ประเภทที่เรียกว่า เอส เอ node อาจจะไม่ทำงาน เอ วี node ก็คงอาจจะไม่ทำงาน อะไรทำนองนี้นะครับ ก็ใช้สายสองสาย เพราะฉะนั้นแพทย์ก็จะเป็นคนตัดสินใจเองว่าคุณ need เอ pacer ชนิดนี้หรือเปล่านะครับ Pacer ชนิดที่ สาม นี่นะครับจะค่อนข้างจะ complicate หน่อย เพราะว่ามันมี สาม ช่อง แล้วก็ใช้สาย สาม สาย สาม lead นะครับ Pacemaker ชนิดนี้จะไม่เรียกว่า tri chamber pacer แต่ทั่วไปเราจะเรียกว่า biventricular pacer หมายถึงว่ามันจะ pace ทั้งหัวใจห้องข้างล่างทั้งสองห้อง หรือถ้าภาษาทางไอ้หมอเขาส่วนใหญ่เขาก็อาจจะชอบใช้คำว่า ซี อาร์ ที pacer คำว่า ซี อาร์ ที นี่ก็ย่อมาจาก cardiac resynchronized therapy cardiac เนี่ยก็แปลว่าหัวใจนะครับ cardiac หัวใจ resynchronize ก็หมายถึงว่ามันให้มัน sync กันให้หัวใจสองห้องล่างซ้ายกับขวาให้มันเต้นพร้อมกัน ให้มัน sync กัน synchronize ให้มันเต้นพร้อมกัน แต่นี้สามช่องเนี่ยของ pacemaker เนี่ยนะครับสองช่องบนเนี่ยก็ใช้ lead แบบธรรมดาซึ่งเคยเห็นมาแล้วในสไลด์สองอันที่ผ่านมานะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะมาเข้าหัวใจห้องขวาบน หรือ right atrium ห้องขวาบน ส่วนช่องล่างสุดเนี่ยก็จะใช้สายแบบที่เคยเห็นแล้วมาเข้าห้องขวาล่างนะครับ right ventricle ส่วนไอ้ช่องตรงกลางเนี่ยมันจะใช้ lead พิเศษ lead ชนิดนี้ เดี๋ยวลบอันนี้ออกหน่อยนะครับ lead ชนิดนี้มีสี่ pole เขาเรียกว่า quad pole C U A D quad pole นะครับไอ้ lead สองเส้นที่เข้าไปในหัวใจช่องขวาบนกับขวาล่างเนี่ยเขาเรียกว่า bipolar lead bipolar lead bi ก็แปลว่าสอง polar กับ pole ก็คือ lead ที่มีสอง contact สอง pole นะครับแต่นี้ไอ้แบบไอ้ quad quad pole lead เนี่ยจากช่องกลางเนี่ยเข้ามาในหัวใจห้องขวาบน เข้ามาในหัวใจห้องขวาบน แล้วก็ตรงห้องขวาบนเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดดำซึ่งออกจากห้องขวาบนเนี่ยออกไปทางข้างนอกของหัวใจไปทางข้างหลัง แล้วก็ออกมาทางด้านซ้ายของหัวใจห้องซ้ายล่าง นะครับ วิวนี้วิวที่เห็นเนี่ย เขาเรียกว่า anterior view คือวิวที่ดูจากข้างหน้าของหัวใจ เราดูจากข้างหน้าของหัวใจ ไอ้วิว อันนี้เรียกว่า posterior view คือวิวที่มองจากข้างหลังของหัวใจ เพราะฉะนั้น ข้างหลังของหัวใจเนี่ยไอ้หัวใจห้องซ้ายล่างก็จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม สายเส้นตะกี้เนี่ย เส้นไอ้ไอ้ quad pole เนี่ย มาทาง coronary sinus ตรงนี้เขาเรียกว่า coronary sinus coronary sinus มันจะเป็นเส้นเลือดที่ออกมาทาง ข้างนอกแล้วมาทางด้านข้างหลังเนี่ยออกมาจากข้างนอกจากหัวใจห้องขวาบน ออกมาจาก ห้องขวาบนแล้วมาอยู่ข้างนอกของหัวใจ ห้องซ้ายล่าง เพราะฉะนั้นไอ้สี่ pole ที่เห็นในรูปนี้นะฮะสี่ pole เนี่ยสี่สี่อันเนี่ย ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ไอ้ pole สุดท้ายเนี่ย ก็เป็น tip สำหรับ pacing pole ที่สองเนี่ยก็อาจจะเป็นตัว sensing pole ที่สามก็อาจจะเป็นตัว sensing pole ที่สี่ก็อาจจะเป็นตัว sensing แล้วแต่ว่าแพทย์หัวใจจะเลือก pole ไหนเป็นตัว sensing หรือ pole ที่สองเนี่ย contact ที่สองเนี่ยอาจจะเป็นตัว pacing ก็ได้ แล้ว pole ที่สามเป็นตัว sensing คือแล้วแต่ว่าการทำงาน ของหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยทำงานได้ดีหรือเปล่า แล้วแต่แพทย์หัวใจ จะวินิจฉัยจะใช้ pole ไหน ตอนนี้ ตะกี้ผม อาจจะลืมอธิบายไปว่า ทำไม ไอ้ pacer ชนิดนี้ ทำไม คนไข้บางบางคนถึงจะต้องใช้ คนที่เป็นโรคหัวใจที่เขาเรียกว่า heart failure คือหัวใจล้มเหลวนะฮะภาษาอังกฤษนี่เขาเรียกว่า heart failure H A R T แล้วก็ failure failure heart failure หรือภาษาไทยก็เรียกว่าหัวใจล้มเหลว นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ pacer ชนิดนี้ ไอ้ lead ที่เส้นตรงกลางเนี่ย ก็คือ lead ที่มา ทำให้หัวใจห้องล่างซ้ายเต้น sync กับหัวใจห้องล่างขวา เป็นการรักษาโรคหัวใจล้มเหลวนะครับ วิดีโอชุดนี้ผมก็จะจบไว้แค่นี้ แล้วก็ชุดหน้าเนี่ยผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับ leadless pacer นะครับ หวังว่า ชุดนี้ก็คงจะเข้าใจพอสมควรนะครับ สวัสดีครับ